คราวนี้ลองไปดูที่สิงคโปร์กันบ้างเขามีการฉีดวัคซีนกันไปแล้วกว่า80%โรคก็ยังระบาดอยู่ อิสราเอลก็เช่นเดียวกัน สืบเนื่องจากภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นไม่สามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่นได้ แต่ความรุนแรงของโรคก็จะลดน้อยลงค่ะ ไวรัสเองก็ยังเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ที่จะหลบหลีกต่อระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ ถ้ามีภูมิต้านทานจากการติดเชื้อหรือฉีดวัคซีน เมื่อติดเชื้ออาการจะลดน้อยลงหรือไม่มีอาการ การติดเชื้อครั้งแรกในคนที่ไม่มีภูมิต้านทานจะรุนแรงที่สุด และจะสร้างภูมิต้านทานป้องกันการติดเชื้อในครั้งต่อไป ให้มีอาการที่ลดน้อยลง และจะลดน้อยลงเรื่อยๆ จนเป็นเหมือนกับโรคทางเดินหายใจแบบปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญทุกคนต้องมีภูมิต้านทานค่ะ ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้น เกิดได้จากการติดเชื้อหรือการได้รับวัคซีน และเมื่อมีการติดเชื้อเมื่อมีภูมิต้านทาน อาการก็จะลดน้อยลง หรือบางครั้งก็อาจจะไม่มีอาการเลยนะคะ ในอนาคตการพัฒนายามาช่วยในการรักษาหรือลดอาการของโรคลงอีกก็จะเป็นวิธีที่ช่วยเสริมลดความรุนแรงลงนั่นเอง เราจะอยู่ด้วยกันกับไวรัส เช่นไวรัสทางเดินหายใจชนิดอื่น และต่อไปโรคนี้จะเป็นในเด็กและมีอาการน้อย ไม่สามารถจะกวาดล้างให้หมดไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรได้รับวัคซีน เพื่อให้มีภูมิต้านทานเกิดขึ้น จะได้ลดความรุนแรงของโรคลงด้วยการฉีดวัคซีนทุกคนนอกจากนี้คุณหมอก็ยังได้ระบุ 3 สาเหตุที่โควิดกลับมาระบาดใหม่ในหลายประเทศ ถึงแม้จะมีการระดมฉีดวัคซีน ว่าหลายประเทศฉีดวัคซีนเต็มที่ตั้งแต่ต้นปี เช่น อิสราเอล อังกฤษ อเมริกา ควบคุมโรคได้ดีในระยะแรก เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง 6 เดือนกลับมาระบาดใหม่ ทั้งนี้เพราะการลดมาตรการป้องกันไม่ใส่หน้ากากอนามัย รวมตัวทำกิจกรรม คนหมู่มาก รวมทั้งเปิดโรงเรียนภูมิต้านทานวัคซีนลดลงในช่วง 6 เดือนทำให้ประสิทธิภาพลดลง สายพันธุ์ไวรัสกลายพันธุ์ทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์เดลต้า ปัจจุบันก็ยังไม่มีแนวโน้มพบสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดลต้าค่ะ ส่วนการป้องกันไม่ให้กลับมาระบาดใหม่ก็จะต้องเคร่งครัดในมาตรการป้องกันโรค New Normal และฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดอย่างรวดเร็วในสิ้นปีนี้ อย่างที่ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าการฉีดวัคซีนเกิน 100 ล้านโดสเป็นไปได้แน่นอน แล้วก็จะครอบคลุมมากกว่า70%ของประชากร โดยเริ่มมีการให้วัคซีนเข็มกระตุ้นกันมากขึ้น ซึ่งจะทำให้สามารถควบคุมโรคอยู่ในระดับที่เรารับมือได้นั่นเองค่ะ จากบทเรียนประเทศต่างๆ ทุกคนก็จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดใหม่ด้วยมาตรการที่เคร่งครัด มีระเบียบวินัย ได้รับความร่วมมือในการรับวัคซีนให้เป็นไปตามเป้าหมาย กลุ่มเสี่ยงควรได้รับการกระตุ้น เจ้าไวรัสนี้จะอยู่กับเรา ถ้าเกิดทุกคนมีภูมิต้านทาน เมื่อติดเชื้ออาการก็จะไม่รุนแรงเหมือนกับโรคทางเดินหายใจทั่วไป แล้วในอนาคตเราจะยอมรับและอยู่กับไวรัสได้ ต่างคนต่างอยู่ อย่างโรคไวรัสทางเดินหายใจอีกหลายชนิดที่พบในเด็กนั่นเองค่ะสรุปค่ะ เมื่อเราไม่สามารถจะกำจัดให้หมดไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้หาวิธีอยู่กับโควิด-19 อย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ